ลุงน้อยเพิ่นได้พี่น้อง โอ้ต้องขึ้นแบบนี้บ่นี่
นี่นี่ก็มื้อแรงก็อัดแล้ว
เออเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้
ยันจะตั้มมันนี่นะเบิ่งเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เบิ่งเด้อนี่เด้อ นี่กับอันนี้
อื
เอามาเท่านี้
ม คอกคอกหยังก็นี่คอกไก่
เขาไปกับเขาไก่น้อยเฮ็ดเองไปตัดไม้อยู่ป่าพอแล้วนี่
บ่เป็ดกับไก่อยู่น้ำเดียวกันเลยบ่
โดย
ปาที่แค่นี้เนาะ
ที่แล้วเพราะว่า
ลุง
จักเฮ็ดพ่อว่าได้แก้ไขนี่นะบ่ว่าอันนั้นนี่
คันคันตัดอีกไปนี่เพิ่นบ่ให้ตัดบัดนี้
บ่ไม้ใหญ่แล้วบ่ให้ตัด
เออไม่ชำนี้ตัดได้อยู่
ได้อยู่ไม้ใหญ่เป็นไม้อันคำนี้คำนี้
เออใครเน่จ้ะ เออไม่ชำนี้เพิ่นบ่ให้ตัดแล้วเนาะอืม
น้อยก็ตัดน้ำมันนี่แหละ
เออเข้ามาตัดนี่น้อยชำนี้ได้เนาะแม่นบ่
โดย
จักโตลุงไก่นี่
ลายแล้วสาวไปโตสามสิบพุ่นแล้ว
ไก่น้อยไก่ใหญ่
ไก่น้อยก็ใหญ่เป็ดก็สี่โตนี่เป็ด
เออ
น้อยซื้อก็เงินผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือแล้วทั้งเป็ดทั้งไก่ล่ะ
เออซื้อเป็ดมา
สิเป็ดมาเลี้ยง
ชูดไปได้ลุงนี่ฮะ
อ่ะซื้อได้อันซื้อเป็นในมันน่ะมาหวานได้
ฮะ
หน่วยอันนั้นในมันเท่าไรป้าจะซื้อสิ
เออ
แปดพันเลยสี่สิบแปดนี่เลย
โอ้พี่น้องเมื่อในหากะ
อืม
โอ้ยน้องหากระปุกว่าซั่น
อืมเป็นแท้ๆเลย
เออ
อันนี้น้ำตลาดโลก มึงว่าไปเอามามากันหนึ่ง
โอ้
น้ำในอ่างแคบทาง
เอาเอาแบบไรลุงเอาเอาใส่ยังไปเนี่ย
ใส่ถังแล้วก็ใส่ล่อไปหั่นละมือละล่อหน่อยเอา
เอ อ ตักใส่ถังเนาะตักใส่ถังอยู่ล้อโอ้เพิ่นก็ใส่อยู่ได้นี่เนาะ
โดยทางใหญ่ แม่น ใส่แล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย เอาน้องพ่อพี่น้องผมกินนี่นะมา อ่าบ่ทันพี่น้องเอ้ยปาโต อีล่าเฮ็ดหยังอะเฮ้อ
เอามามาส่งแม่มันจะไปใส่
เอามามาส่งแม่
จะไปใส่
เห็นมันคาบมาแต่พุ่นได้พี่น้องผู้เฮือนน้องของน้องพลผู้ใดพี่มันเล่นลงมาพี่ผมกินนี่ พี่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  เออเออมันเล่นลงมาไผก็มาไผมาไผ
มาขน้อย
มาขาน้อย เช่น่ะมันเล่นลงมานี่ได้กินนี่น่ะ
ใช่วะ
ใช่ล่ะ มุนนี่ไปจักแม่นบ่
มันคือ
เออลงนี่ได้พี่น้องมาได้ มันข้ามลูกมันมาอยู่นี่ได้พี่น้องช่วงที่ย่านดินเจือนหรือว่า เวลาฟ้าลมฝนตกมาน่ะย่านน้ำทั่งหั่นแหละเบิ่งนี่ก็ได้
ฝนตกกะแหง
ใช่ล่ะบ่เห็นเลยแม่นบ่
บ่เห็น
เอ้า
อย่ามาอยู่เพื่อนมัว
น้องหยังก็น้องดินดี้บ่
โดย
เออน้องดินดี้ บ่บ่าวเห็นมันลงมานี่กินนี่น่ะเชื่อบ่าวนี่ ก็เลยว่าเอ้า เออน้องหยังก็ผู้นี้
อี
น้องฮิตสบายดีด้วยฮะ
สบายดี
เออน้องดินดี้ สบายดีเด้อ
สบายดี
เออน้องหยังก็ผู้นี้
อาจารย์
อ่ะ
อาจารย์
น้องอาใจ มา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 เบิ่งมาเบิ่ง บาบามันต้องอ่าอยู่แถวนี้แหละโอ้ย
พูดมันขาไปหก
เออฮะ
พูดมันขาไปหก
ข้าไปใช้
พูด
โมเมนโมเมนเชื่อบ่าวนี่เล่นลงมานี่ผมกินนี่นะ มาได้ บ่าวเห็นอยู่ โอ้ยน่ะเห็นบ่ห้อยมันน่ะแม่นบ่
แม่น
โอ้ย ยังมันเข้าเด็กพุ่นได้นี่ได้
บ่แม่นแต่แต่ตอนฝนตกมาตกแห้งๆและเพิ่นก็คาบลูกเพิ่นไปเฮือนแม่มวย
แม่นบ่
โดยและกะ
เออ
กะกะไปปูบ่นอนให้เพิ่นอยู่
เออแล้วสิเฮ็ดจังได๋ซะนี่ฮะ บ่สิเฮ็ดจังได๋นี่บ่ หมามันอยู่ทางในนี่สิเฮ็ดจังได๋นี่ฮะ
อืม
เออเอิ้นมันออกมาดูหาเอิ้นนะ
สื่อว่าเล็กกี้
เออเด็กกี้เด้อเอิ้นเอิ้น
เล็กกี้เล็กกี้อา เล็กกี้เล็กกี้อาอา
ให้ ให้ลูกมันห้องดู
เด้เด้เด้เพิ่นเพิ่นห้อง
ฮะ อ่ะ
ได้เพิ่นเจ้าเพิ่นเจ้าห้อง
เป็นให้ลูกมันห้องดูเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใช่หรอ
ไม่ได้ตีเพิ่นได้จะห้อง
โอ้ยตีมันก็เจ็บได้เนาะ เออเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ เออพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพ่อพี่น้องคือ อ่าตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ เห็นมาน้องเนาะน้องดินดี้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเล่นลงมานี้เนาะอ่าทั้งน้องๆเพิ่นบัด เอาอันน่ะมาขึ้นไปไว้เทิงเนาะมันบัดเอาลงมาคาบมาสองตัวเลยได้พี่น้อง สองตัวแล้วเบิ่งนี่ก็ได้ อ่าอยู่ที่นี่อยู่หูนี่แหละ คือสิแม่นอยู่กลางเบิ่งนี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง ปาโต เบิ่ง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  อ่ามันลงหูนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อ เห็นอยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่ถ้ำอยู่หูคักแน่เนาะพ่อพี่น้อง เออ เอาจังใดก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเดียว อ่า มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็สิเข้าไปหาทางอ่าลุงน้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าได้ อ่ามาแล้วเนาะได้มาก็ สิเข้าอ่าแวะไปเยี่ยมยาม ทางลุงน้อยเพิ่นเนาะ ลุงน้อยคนขยันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออฝุ่นแล่นมาได้ทางน้องๆเพิ่นก็ได้ มานี่บ่าวสิบอกมานี่เด้อ เออ ลองลองลองป้าเบิ่งดูฮะ ลองลองป้าให้ลองป้าให้มันห้องดูฮะ ป้าไว้ถนนให้มันห้อง เออ เออแม่นบ่ได้ให้มันอยู่ในได เห็นอยู่บ่มาอยู่หันได้มานะ เออ
ตรงนี้ยังสะบัดนี่ยัง
มันได้แต่หึงได้นี่ฮะ
ไม่เล็กเตะนี่
เออเราเอาลองเอาลงมาป้าไว้นี่ด้วยสะ เออ
ห้าแม่มันน่ะ โอ้โหแม่
แปลกแท้พี่น้องเอ้ยเออ โดยพี่น้องเอ้ย ปาโตเนาะ เอาสะเนาะพอพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเนาะ อ่ากราบสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพร คือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ กะเมื่อมาเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าทาง อ่าครอบครัวอ่าลุงน้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเป็นจังใดอยู่เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยไปโต เอาจังใดก็ อ่า สิเข้าไปหาน่ะ ลุงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโต จักโมงแล้วเนาะตอนนี้ สี่โมงสิเข้าห้าโมงได้ได้ลุงเอ้ย
โดยโดยโดย
หนึ่งเข้าแล้วบ่
โอ้ย ผมมาแต่อยู่น้ำแต่ละตลาดโลก
<laughs> มาแต่อยู่น้ำ เออป้าพี่น้อง พักเพิ่นเนาะนี่เนาะ ไว้ขายแม่นบ่ลุง
เออขายมานี่ก็สองล้านเลยได้
ขายเบิดบ่
ขายผักหอมแล้วก็ผักกาดหน่อย
โดยโดยเอ้าสบายดี แม่เพิ่นสบายดีเชื่อแม่เอ้ย ป้าโตเป็นจังไดลูกสาว
ลูกสาวก็
เพิ่นมานอนนำบ่มื้อนี้
มา จักพังเบิ่งแล้วข้าเรียกแน่
เออ
ส่งเครื่องให้พระเจ้า เข้า
มีเครื่องเนาะขายเครื่องออนไลน์บ่
เครื่องออนไลน์เออต้องการแบบใดเราก็ส่งให้เจ้าจะได้สบู่บ่เสื้อบ่ส่ง
อืม โดยโดยเอ้าลงรถมือลงรถเนาะอ่า <laughs> บ่แล้วก็คืออ่าคันว่า เวียกเนาะ
โดยแล้วก็
อ่าว่างเวียกก็มาเนาะ
แม่น
อืม ก็คือว่าเนี่ยพี่น้องก็มื้อนี้ก็เอ้าว่า ว่าสิมาหาน้องลำไสแล้วก็เอ้าถือโอกาสนี้มาเยี่ยมยามทางป้ากับลุงเลยเนาะ
โดย
เออเป็นจังไดทางเดินใหม่เฮาเฮ็ดหยังแหน่ต่อไปคืบหน้าเฮาใช่แล้ว
หน่วยไปสองมืออนามัยได้กว่าแล้วก็แป้นขึ้นอันนี้แหละ
บ่ เออ
แป้นเก็บนิดเก็บหน่อยแหละ
แล้วล่ะบ่
ต้อง ยังบ่ได้จูดเช้านี่ลืมกับไผ
อืม
กองได้สองกองวานนี่ได้สี่กองจูดใหม่หมดแล้ว
อืม
แหละก้นต้อน้อยๆซำนี้ซำนี้แหละขุดออกดินมันจะแข็งในบ่าวจิตเด้
เออ แข็งบ่
แข็งฝนตกบ่แห้งบ่ได้ ก็แห้งเติบแล้วน้ำอังอยู่แถวนั้น
อืมเอ้า แข็งบ่ช่วงที่แข็งเนาะมันเป็นคือว่าดินนั่นคือว่า
เออดินชายตังเทิงนั่นตังเทิงนั่นดินตอนทางลุ่มแล้วมันแข็งมันยังบ่อ่อนนะนะคันมันอ่อนก็งามอยู่ในดินนะ
เออ <laughs> เออเอาเอาเอาซะเนาะ
โดย
ก็มีความคิดบ่ว่าสิไปอยู่พุ่นประมาณมื้อใดเดือนใดบัด
จักยังบ่ฮู้ตัวนี้ก็ลุงน้อยยังตอบบ่ได้เออเพิ่นว่าเอ้าไปแล้วจังว่าไป
ยังตอบบ่ได้เนาะ เฮามีไว้ได้ดีแล้วติ
โดยมีไว้แล้วดีแล้วลุงน้อยก็อุ่นใจและขอบใจทางบ่าวจิตทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เออ
สาธุมันยืน
โดย
กะบ่ได้มวยเฮ็ดหยังกะเออ
คัน อืมคันสิมากตัวนี้ไปบัดมันคือว่าสิหลายนะตัวนี้เนาะ
แม่แล้วเพิ่นจะมาสั่งเด้เพิ่นสั่งก่อน
เออ
แล้วเอาลุงน้อยเด้อไปเด้อเด้อเดินทางเด้อ จังไปเนาะบ่าวจิต
เออ เฮ็ดเองเลยบ่พออันนี้
เฮ็ดเองออกเองแหละป้าเจ้าละยืนนี่ช่องมือจะได้แล้วนี่ค่ะบ่เท่แน่ซอยจับซอย
เออปา
เท่แน่
โต
มุงเองนั่นไล่มันเลยน้อยมุงก็จะเบิ่งก็บ่ได้ซื้อบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เบิดงบเท่าไหร่ลุง
ประมาณ สองหมื่น กว่านี่แหละเพิ่นซอยเรือนะ
อันนี้ได้
โดย
ปอ
สองหมื่นเจ็ดพัน แพงในแปดนี่เจ็ดสิบไม่สิบแปด
โอ้ว่าแล้วก็ใหม่เลยเนาะนี่เนาะ
ไม่หมดไม่หมด
โอ้เฉพาะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้
โดย
เออ คือเว่ากราบขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเฮาบ่ได้อันน่ะค่อยเข้ามาเนาะเฮา
โดย
อ่าหนึ่งมาบัดอ่าทางทีมงานอื่นเพิ่นมาช่วยนำเนาะมาสัมภาษณ์นำแน่
โดย
คือทางอันน่ะบ่จิตอ่าก็หากะ อ่ามาถ่ายเพิ่นวางพระอาจารย์มา
โดย
อ่าเรื่องราวก็บ่ได้ค่อยฮู้ปานใด แต่ว่าก็พอ อ่ามาเนี่ยก็เห็นแบบเออผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อ เดินซื้อที่ให้ก็เอ้าดีใจเลยฮู้จักตั้งแต่ตอนนี้แล้วบัดนี้วะ
โดย
<laughs> เอ
เออ
อ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซอยละอันละแนวได้เป็นเครื่องใช้เครื่องซอยนี่แหละ
เออ
ล้อนี่ก็แม่น เพิ่นอยู่ให้ใช้อยู่น้ำให้ลุงน้อย
เออ
บ่มีล้อเพิ่นซื้อซอย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอา
อันนี้ก็รถจักรบ่าวพามีให้ไปเวียกไปชวนนั่นแหละ เพิ่นซอย
ของ บ่
ให้ขี่ไปดินนั่นแหละ
บ่ของบ่พอมีเพิ่น
เพิ่นซอยเออซอยให้ไปเวียก
แบบผู้ใหญ่เพิ่นชูชื่อบ่
บ่ยังเพิ่นซอยยังบ่ฮู้ตัวนี้พามีบ่าวพามีให้ซอยขี่ไปเวียกบ่มีรถไป
ให้ขี่ซื่อๆ
โดย
เออ
สองมื้อแล้ว
เอารถจักรน้องพามีเพิ่นนี่เนาะ
โดยน้องพามีเพิ่นแต่เพิ่นเฮ็ดเผาถ่านแล้วก็รับจ้างเฮ็ดบ่นำนี่สิบห้าล้านกีบเพิ่นซื้อนี่รถมูลเพิ่นนั่นนี่
เออ เออ รถมูลได้ตัวนี้เนาะ
โดย
อ่าว่าแล้วก็
อ่า
บ่แม่นว่า ขายบ่แม่นว่าให้เนาะ
บ่ให้ขี่ไปเวียกให้ขี่แต่ลุงเนาะ
<laughs> ให้ยืมเนาะให้ยืมขี่ไปเวียกเนาะ
เพิ่นมาส่งเองนะลุงน้อยเบิ่งเด้อหักษาไปเด้อให้ขี่จะไปเวียกจะบ่มีรถล่ะ
โอ้
นั่นน่ะนะ
ดีดีดีน้องพามีเพิ่นก็
ลุงน้อยก็บ่มีรถตะลีรถก็บ่มี รถเปล่าพามีซอย น้ำมันลุงน้อยก็ซื้อซอยเองลุงน้อยก็เพิ่นซอย
เออ หวยถามเพิ่นอยู่บ่ว่า สิขายเท่าใดอยู่ซั่น เออบ่ได้ถามเนาะอ่า เฮาบ่มีเนาะอ่าบ่ถามดอกซั่นว่าเพิ่นให้ขี่ก็ดีแล้วเนาะ
เออ
เออ เออตัวพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะอ่ามาอยู่นี่ก็เครื่องปลูกเครื่องพังหลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดย
บัดเอาไปขายได้จ้ะผู้ใดเอาไปขายนี่
ไอ้เสือก็ลูกค้ามาเอาเองเลยมะเขือเป็นมะเขือมากอันนั้นอันนี้มา
ปา
พังไอ้เจ้าไอ้ตู่เขามาขี่เฉลงมาจอดนี่แหละ น้อยแก่แล้วว่ามะเขืออันนั้นอันนี้
เออ
เขามาเองเขา
โดยโดยโดย
มันเถอะกับป้าจะไปส่งย่างไปและตลาดหลักแปด
ย่างไปเลยบ่ปะ
ป้าจะย่างไป
เนี่ย
อ่ะบ่ขอโทษขออภัยเลย แข็งแฮงอยู่บ่ป้าเบิ่งคือแบบเราเราคือสิแบบเอ่อคนบ่นั่นคนบ่แข็งแฮงบ่หรือว่า
เดี๋ยวนี้นั่น
มี
ปลาย่างบ่ได้แต่ว่าหันปลาย่างได้อยู่
เออ จะ
เดี๋ยวนี้มันแบบมันบ่แข็งแรงปานใด
อืม กราบขอโทษขออภัยหลายเพราะว่า จากที่เฮาเห็นแบบคือเห็นคือทั้งป้าเพิ่นคือย่างเป็นสีเมื่อยๆหั้นนะ
ก็บอกเพิ่น
ก็เป็นเมื่อยหั้นแหละ
เป็นเมื่อยบ่
โดยเมื่อยเป็นกระเพาะ
ก็พ่อ
เดี๋ยวนี้ เจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้เป็นจังได
กระเพาะได้
แม่น
เจ็บคันกินเผ็ดแล้วก็เจ็บ
ยังเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้
โดย
เออ
ก็มีแต่ต้ม หักยากินตลอด
เออ
ไม่
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยหากินยาอยู่ติเดี๋ยวนี้ติ
โดย
กินยาต้ม
หาก
อืม
ใบซักเจ้าก็บอกเพิ่น
ยาหลวงเราบ่ได้กิน ต้มใบสักเด้
อืมต้มใบชัก
โดย
ไม่ได้กินยาประเภทพวกพื้นเมืองเฮานี่เนาะ
โดย
อืม
มันบ่ถูกแต่ยานะก็ซื้อหลาย
แบบ ยาหลวงก็บ่ถือ กินก็บ่ถือแล้วก็ยาเอาซื่อๆหาต้มกินใบสักใบซิกไป
อืม โอ
ก็พออ้ยู่
โดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็ สิแหละเนาะก็มันสุขภาพเฮาเป็นหันเป็นนี่แหละ
แม่นหลายปีแล้วนะไปปัวอยู่เวียงก็บ่ได้คือเก่า
มันมันมัน เป็นแต่เฮิงได้ใช่ปะ
โอ้แต่ไปกลายไปสู้นี่
เป็นกระเพาะ เป็นแต่ปีกายนี่
อืม
บ่เซา
ลุงน้อยแล้วก็ป้าหยังก็
ปะโมะ
ปะโมะ
ป้ามุเนาะอ่า <laughs> มอมเนาะลูกเพิ่นเออ
มอมแล้วก็ผู้อ้ายโทนี่ แล้วก็น้องมอมชื่อลินน่ะน้องมอมชื่อแท้นางแอนลี่
เออ เออ
ก็ไอ้โทนี่ชื่อลินก็ห้ำเท่าห้ำ
ลิลลี่
เออ
<laughs> โดยโดย เอาก็จะว่าจังซั่นจังซี่เด้อลุงเด้อ
โดยบ่เป็นหยังมากก็ดีใจ
จังใดก็ มาพาเบิ่งดูสวนเฮานี่ปลูกอย่างนี้
ไปไปเบิ่ง
ก็สิว่านี่เริ่มต้นถึงหัวเฮือนก่อนแน่เนาะ
ไปพุ่นก่อนพี่ก่อน
โดยมาทางนี้ก่อนที่แล้วมาทางนี้
อ่าพี่ก่อนเนาะอากราบขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเนาะปลูกเองบ่หรือว่าป้ามันปลูกน้ำพร้อมบ่นี่
ปลูกน้ำกันนี่แหละ
ปลูกน้ำกันบ่
พวกด้วยชวนแหละลุงน้อยเป็นผู้หัวเบิ่งกกน้อยๆนี่ก็เป็นหมากจะเบิ่ง
เอ อ เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดสูตรไปได้ดุงนี่ฮะ
อ่ะซื้อได้อันซื้อเป็นในมันน่ะมาหวานได้
ฮะ
หน่วยอันนั้นในมัน
เออ
เท่าไรป้าจะซื้อสิ แปดพันบ่สี่สิบแปด้นี่
โอ พี่น้องเบิ่งในหากะ
อืม
โอ้ยเนาะหากระปลูกว่าซั่น
อืมเป็นแท้ๆเลย
เออ
อันนี้น้ำตลาดโลกก็มึงไปเอามามากันหนึ่งเนี่ย
โอ้
น้ำในอ่างแคบทาง
เอาเอาแบบไรดุงเอาเอาใส่หยังไปเนี่ย
ใส่ถังแล้วก็ใส่ล่อไปหั่นแหละมือละล่อลงหน่อยเอา
เอ อ ตักใส่ถังเนาะตักใส่ถังอยู่ล้อโอ้เพิ่นก็ใส่อยู่ได้นี่เนาะ
โดยทั้งใหญ่ แม่น ใส่และสะอาดนั่นแหละ
เป็นน้ำมันน่ะเพิ่นเนาะนี่เนาะ
อืมน้ำบาดาลแต่ว่าหลายคนใส่เด้
เขาเอามาอาบเนาะ
โดยอาบเนี่ยใส่เนี่ย
แต่ว่ากินเนี่ย
กินแล้วก็ ต้มเอาได้หน่อยจ้ะ
หากเขาเอาน้ำนั่นเลย
บ่เออนี่น้ำดื่มคนช่วยเรือก็ทั้งหนึ่ง
เออเอาแป๊บนึงพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งก่อน แต่หัวนี่เพิ่นเอาสังกะสีเนาะดุงเนาะ
อันหัวตุบเก่าตะกี้อยู่เทิงผู้ใดหนึ่งหน่อย
เออแต่อันนั้นข้อไก่บ่น่ะ
พวกไก่กับพวกเป็ด
ลุงเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองหมด
<laughs> ปอ
เลย
ให้ออกออกทางนั้นได้บ่หรือว่าต้องโค้งบ่
ไปเอาไปเบิ่งบ่หรือว่าเบิ่งตัวนี้ก่อน
เอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ปลาต้มหมัก เอ่อหมักอื้อหรือว่าผักทองพี่น้องเอ้ย อ่าปลูกเบิด
อันนี้มักบวบ ห้าหกหมากอะไรเป็นกินแล้วปิดแล้วตัวมันแก่นะ
เออ
เป็นอันนั้นเนาะตีเตี้ยก็เป็นหมากจะบ่บ่
โอ้น้องพ่อพี่น้องหมักบวบเนาะ
โดย
หัวสุกุ้งหัวสิงไข่
อันนี้มะเขือห้วาน
โอ มะเขือเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เนาะ คุณ
นี่แหละ
อ่าสิเป็นสิเป็นหมากแล้วนี่เนาะ
โดยสิเป็นหมากแล้วนี่ได้เป็นเลยเด้
อ่าสิเป็นหมากเฮ้ย เป็นแล้วบ่
โดย เป็นแล้วมะเขือนี่ขาวนี่ดิ
เอ อ
นี่ดิ แซ่บได้อันเบาอันจิเลยมันเป็นหมากเป็นอันพอเลยสิให้เจ้ากินน้ำ
อันนี้เขาเอาไปขายได้ไหมเนาะแล้วต่อไปนี่เนาะ
ขายแล้วทงสิบพันในปีนี้ได้
เออ
ปีกายนี่ห่า
ลุงลุงปลูกผักแบบนี้ขายตั้งแต่
แต่อยู่หนทางพอแล้วหมักแปบหมักถั่วแห่หมักกล้วยถั่วอันนั้นปลูกหมดแล้ว
บ่ มาอยู่พี่จักปีได้ลุง
ห้าปีแล้วนะ
ห้าปีบ่
โดย
ปาโตพี่น้องไอ้นี่ผักอีตู
เออผักตูบ้านเฮา
เราเราลงขายได้บ่นี่
ขายเท่านึงแล้วได้สิบสองพันนี่แหละนี่ ผู้ซื้อห้าผู้ซื้อสิบมาแล้ว
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ดอกไม้นี่ก็ขายได้สิบห้าพันแล้ว
ปา หน่อไม้ก็ขายเนาะนี่ก็เนาะอันนี้ผักตั้งสาย
ขายโดย โดย
อ่าหรือว่าผักกงจังก็พี่น้องบ่จักเนาะ
อืม
<laughs> ภาษาไทย
ผักใช่เออ
อ่า
ดอกไม้ดาวเฮืองกัน
เออหลอกเราเฮืองน้ำแน่พี่น้องนี่เด้
โดย ปิดไปขายน้ำได้เลย
เออมันก็เลยวุกลงเนาะ
โดย
ไปทั้งเทิงเรียบร้อยเอ้าลุงอันนี้ได้จ้ะ น้ำกินนี่เป็นจังไดน้ำกินนี่
น้ำกินกับเพิ่นซอยเรือได้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย
เอาไปเอามาแบบใด
เอ้ารถเข้ามาส่งเขาเทือนเด้
อันนี้ไรเอาทางนี้ให้
โดย ทั้งนั้นกับเพิ่นซอยเรือ
หมดนี่เท่าไรลุง อันนั้นน้ำน้ำ
ห้าสิบพัน หกสิบพันกีบ
หกสิบพันบ่เต็มบ่
โดย เต็มแล้วเต็ม
ป๋อพี่น้องเอ้ย
เต็มที่แล้ว
เอา <laughs> ทางใหญ่เด้นี่เนาะ
ทั้งใหญ่และกาซอยชาวบ้านนะทั้งหนึ่ง
เออ
การน้อยซอยเพิ่นบอกมา
แต่ว่าทางนี่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ทางนี่
โดยเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นละซอยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยื
อืม อ ม เอาเอาเอาดีใจน้ำสะดุงเลย
โดยขอบใจ
เออมาเบิ่งก่อนพี่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะอ่าเบิ่งทางลุงเพิ่นป้าว่า อ่าทางลุงน้อยเป็นคนขยันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม
ทางนี้ก็มี ผักเสริมผักโบราพา
โดยโดยมานี่ก่อนนุกนี่มาถามก่อนสงสัยแต่เฮิงแล้วนี่นะ อยู่เฮือนอยู่ชานเฮ็ดเฮ็ดงานหยังอันนี้
อันนี้บ่อัน ขึ้นมัดแขนนี่นะอยู่ตูบน้อยนะ
เอ อ
โชคลาภเลยได้มัดแขนเออกระเซินพี่เซินน้องทั้ง
<laughs>
เอฟ ซี และมา
เออเฮ็ดพักผ่อนคักแน่เนาะ
เออ พระควันมัด แขนแล้วลุงหน่อยกะ
เอ
เลยเอาไว้เป็นอันนี้
อ เออก็เลยแบบนี้เนาะ
โดยพนว่าผู้เฒ่าแก่ว่าปักชนีเด้อลุงหน่อยเด้อ
เอ
ปิดสามมือสามคืนแล้วปลดออกก็ได้บ่ปลดก็ได้แล้วว่า
อ บ่ปลดก็ได้เนาะเขาก็จะต่างอยู่เอ้า
โดย เออ
ไม่หยังอันนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเด้เฮือนนี่เพิ่นมีงานหยังเด้บ่ซั่น
เออขึ้นเลยแบบนี้มัดแขนน้อยนะลุงหน่อยกะ
เออ โดยโดยเอ้าเอาดีใจนำสะดุงเลย
โดย
เออ กะมีโลกดาวเฮืองเนาะ
อืม
อ๋อหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
มีผักเสริมผักแพรว
ต่อไปมะเขือเจ้านี่จะได้ขายหลายบึงแล้ว
ไม่ขายแล้วเออ
พี่มึงแน่พี่น้องเอ้ย มีเบิดแถวนี้เนาะ
แม่นแล้ว อันนั้นนานผักหอมหนูกลขายแล้วแต่เงินสามสิบห้าพันกีบมันฮะ
อันนี้ได้
โดยยังไม่ทันปลูกแล้วเพราะว่าคนก็มาอีกเรื่อยวานนี่ก็ เจ้าของดิ
หมากอู้หมากหมากอื้อลุงนี่มันมันสุดยอดเลยดินี่
เออมันเออเออ โดย
เนาะเป็นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมึงแน่เนาะ
เออแม่และเออ
คุณ
มันแก่ก่อนจังจะให้เจ้ากิน
เป็นเป็นเบิดนั่นก็เป็นเบิดแล้วพี่น้องป้า
เออมันจะเบิดเนาะ หั่นอันนั้นก็ซ้ำหมากกกหน่อยๆนะเจ้า
มันน้อยนักเลยที่ว่าคนเฮาปลูกแล้วมันสิติดเนี่ยนะอ่า
ปลูกจะเป็นเนาะเป็นคนปลูกเลยจ้ะว่า
เป็นน้องคนปลูก
นี่อันนี้ผักอันนั้น ผักยังไง
อ่าบ้านเฮาเอิ้นนั่นน่ะ
เออสุพอดี
ก็สมพอดีอ่าบ้านเฮาเอิ้นสมพอดี
อืม แม่นแล้ว
เออมันมันมันน้อยคนพี่น้องเป็นอยู่แต่มันยาวเครือมันท่วมเบิด
โอ้ย ข้าเจ้าเห็นลุงน้อยปลูกอยู่เฮือนเทิงบักหุ่งก็ดกดกสีกกนะ
เออ
บักหุ่งดกได้ บักหุ่งเป็นได้กล้วยก็เป็น
อืม
เออ
เนาะถือว่าสุดยอดลุงเอ้ยสุดยอดสุดยอด
ถ้าแต่เฮาเฮ็ดทำนี่อยู่ดินเพิ่นได้เพิ่นว่าคือนี่บ้านนี่ก็เพิ่นมาบ้าน
ว่าจังได
แต่โป้อีแล้ว
ไปพูดหยัง
บ่ให้แต่โป้ว่า อย่างง่ายช่วยๆบ่ให้ตัดไม้เพิ่นบ่ให้ขายดินเพิ่นไม้เพิ่นก็บ่ให้ตัดให้ห้านน่ะนะเพิ่นมาบอกวาน
บอกแล้ว
มาไปโป้มาอีแล้วได้วาน
คำว่าเห็นตัดนะเพิ่นสิเฮ็ดจังได
จักแล้วว่าแล้วว่าได้ได้แล้วว่าบ่ให้ทำลายไม้ ดินดอนต้นหญ้าคอยเพิ่นว่าดินก็บ่ให้ขายแล้วว่าไผสิขายว่าดินเจ้า ก็เท่านั้นเลยน้อยตอบเพิ่น
<laughs> เพิ่นย้านเฮาขายดินอยู่นี่บ่
ว่าดินเอาดินเศษขายไป ทมนั่นทมนี่นะ
เอ
ขายบ่ขายเด้อของบ่มีใบตาดินไผสิขาย
อ อืมเอาเอาดินไปขายหั่นขายนี่นะ
เออเพิ่นบอกนะ
เออ เอาไปถมหั่นถมนี่เห็นบ่
แม่นแล้ว
เออเพิ่นย้านแบบนั้น
โดยจดหมดแต่ละเฮือนบัดนี้ มาวาน
เออ เออเออเอาเอาสามีแต่ว่าเฮาอยู่เพิ่นเพิ่นดินเพิ่นก็ อ่าเฮ็ดตามเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะอืมฮอดมื้อยามเฮาออกก็ออกคือว่าได้เฮามีที่ได้ได้ป่านนี้เนาะ
แม่นแล้วอยู่ที่เขา
ไปทางไหนบัดนี้ออกทางไหน
ไปทางนี้แล้วนะ
บ่บ่มีทางออกนี่บ่
ก็มีอยู่ทางนี้ยันจะจำมันนั่นน่ะมามาทางนี้
เออ ออกทางนี้บ่ออกทางนี้ก็ได้นะลุงไปไปไป
ไป
เฮามักใส่บุกด้วยนะเฮาน่ะ
ไปมาทางนี้ก็มา
<laughs> เป็นจังไดแหละพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยมาทัวร์มาเบิ่งเฮือนของทางอ่าลุงน้อยเพิ่นได้พี่น้อง โอ้ต้องขึ้นแบบนี้บ่นี่
นี่นี่แหละเล่นก็อัดแล้ว
เออเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้
ไอ้ยันจะตั้มมันนี่นะเบิ่งเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เบิ่งเด้อนี่เด้อ นี่กับอันนี้
อื
มาทางนี้
ม คอกคอกหยังก็นี่คอกไก่
เขาไปกับเขาไก่น้อยเห็ดเองไปตัดไม้อยู่ป่าพอแล้วนี่
บ่เป็ดกับไก่อยู่น้ำเดียวกันเลยบ่
โดย
ปาที่แค่นี้เนาะ
ที่แล้วเพราะว่า
ลุง
จักเฮ็ดพ่อว่าได้แก้ไขนี่นะบ่ว่าอันนั้นนี่
คันคันตัดอีกไปนี่เพิ่นบ่ให้ตัดบัดนี้
บ่ไม้ใหญ่แล้วบ่ให้ตัด
เออไม่ชำนี้ตัดได้อยู่
ได้อยู่
เออใครแน่จ้ะ
ไม้ใหญ่เป็นไม้อันซ้ำนี้ซ้ำนี้
เออไม่ชำนี้เพิ่นบ่ให้ตัดแล้วเนาะอืม
น้อยก็ตัดน้ำมันนี่แหละ
เออเข้ามาตัดนี่น้อยชำนี้ไล่เนาะแม่นบ่
โดย
จักโตลุงไก่นี่
ลายแล้วสาวไปโตสามสิบพุ่นแล้ว
ไก่น้อยไก่ใหญ่
ไก่น้อยก็ใหญ่เป็ดก็สี่โตนี่เป็ด
เออ
น้อยซื้อก็เงินผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือและทั้งเป็ดทั้งไก่นะ
เออซื้อเป็ดมา
สิเป็ดมาเลี้ยง
เอาหนองนี่อยู่เนาะหนองนี่เนาะ
น้องน้องเพิ่นนั่นแหละนี่ก็
บกบ่ลุง
บกแล้วคันยามพ้นก็จะได้ก็น้ำมันก็พี่แล้วขึ้นมาพี่แล้ว
อื มบ่ได้ก็อยู่นี่ก็คักอยู่เนาะลุงเนาะมันเฮ็ดจังแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ซะมันบ่แม่นที่เฮาเนาะ
โดย แม่นคันลุงน้อยเฮ็ดว่าพุ่นก็หมู่เพิ่นจะมาเอาน้ำในยะตัดถูตัดทางเนาะ
เออ
ลุงน้อยเฮ็ดแต่คันนี้
อาบน้ำบ่
เออมันละเทื่อฝนตกก็มีน้ำใสเด้เดือนหกเดือนเจ็ดมีน้ำแล้วเต็มหมดเลย
บ่ เออแต่ว่าเป็ดไก่เด้ซะยามัน
เป็นไก่ยามันนะเด้มันมีน้ำโยมอยู่เลย
<laughs> โอ้น้ำขี้เป็ดขี้ไก่ลงไปนี่อาบยามันเนาะ
โดย บ่ลุงน้อยอนามัยเด้อนามัยนำอยู่
เออ
ก็ไล่อยู่เล็กหน่อยแล้วก็ใส่นี่ก็ใส่คุณพักขั้นไว้
เออ โอ้โดยโดยโดยกามีแบ่จักโตซะลุง
แม่ย่าได้เลี้ยงให้เขาเศร้าเลยได้แม่ผมมี
โอ้ นี่ไงเขา เออ
อันนี้อันคอกกันลุงน้อย
ตะกี้คอกแบ่บัดนี้มาเป็นคอกไก่
บ่ หั่นคอกแบ่ตัวนั้นอันนี้คอกอันนี้คอกไก่นี่เฮ็ดเฮ็ดไม้ได้อันนี้
คอกอันนั้นคอกแบ่
คอกแบ่เพิ่นอันนั้นก็
แบ่เพิ่น
ลุงน้อยได้เฮ็ดให้เพิ่น
เออเฮ็ดให้เพิ่น
แม่น
นี่คอกไก่ลุงโดยเฉพาะเลยตัวนี้
โดยค่อยๆเฉพาะเลยอันนี้
ตาโต
ไปเก็บไม้เศษอยู่ บริษัทดาวเฮืองนะผลิตเบิดป่าแล้วกันลุงน้อยไปเก็บมาใช้นี่แม่นหมดแล้วนี่
อืม
พอเราป้าแล้วบอกเอาเมื่อโลดเหรอ
อืม
อ่า มันก็เก็บมาเอา มาตอกมาต่อ
สุดยอดลุงเก่งอีหลีเบิ่งนี่เนาะ
โดย โดย
ปาโต
ได้โต๊ะกินน้ำก็เก็บไม้อัดไม้ยังนั่นแหละ โต๊ะทางในนี่
โอ้สุดยอดอันนี้บ่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ไปเข้าทางในบ่ นี่ดิ
ถือว่าจัดเองสีอนาตัดแต่งเองเลยนี่เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย
อันบอกขอโทษเลยสวมเขาใส่สวมน้ำมันเด้
แม่นบ่
สวมน้ำอันละขางนี่อันสวมโควิดนั่นเด้มันมาตกแต่งเป็นโต๊ะกินน้ำเป็นกินน้ำยังก็ได้กินข้าวเปียกก็ได้กินข้าวก็ได้อยู่นี่
เออเป็นโต๊ะตั้งนั่งใช่เนาะเออ
แน่นได้เออมันประกอบเองนี่ แน่นได้ครับอย่านั่งได้มันเตะอย่ามันเละ
โดยโดยโดยเอาเอาเอาโอเคสะลุงเอ้ย
โดย
มีแต่ว่าอาชีพหลักๆเฮานี่ลุงนี่ปลูกหั่นปลูกนี่ขายเนาะ
แม่นก็เฮ็ดเวียกทั่วไปลุงน้อยนะ
อืม เรียกหยังทั่วไปของเจ้า
ทั่วไปว่าไผอันหายังว่าไปเฮ็ดเด้อคือปั๊มน้ำมันไปทางป่าบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเทื่อก็ปีนี้แกลุงน้อยไปรับจ้าง ทางบ้านเจ้าหมดปีเลยได้เกี่ยวข้าวได้
เออ
บ่าวจันบ่าวลีบ่าวเก่งทองบ่าว บุญบ่ไผแน่หลายเลย
โอ้ใครอยู่ซะเนาะเพิ่นมีอ่ารถมาเอาเนาะ
โดย
อืมเอาเอามานั่งนี่ซะลุงเอ้ย
โดย
ไปซะเนาะจังใดก็คือว่าเด้อลุงเด้อ
โดย
อ่าขอบมุกขอบใจป้ากับลุงในไลน์มื้อนี้ก็ได้ที่ว่าพาไปเบิ่งสวนเนาะ
โดย
<laughs> เออพุ่นน่ะเดี๋ยวสิไปเฮือนน้องน้ำใสพุ่นแหละไปทางบ้านพุ่นสิมต่อ
โดย
มีเวียกทางนั้นเนาะ
โดย
อืมเอาเอาจังใดก็ทั้งอ่าบ่จิตเองก็บ่มีอ่าของฝากของต้อนดอก
โอ้บ่เป็นหยังมาแบกก็ดีใจแล้วบ่จิตเอ้ย
อ่า อ่าเอา
เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว
<laughs> แต่ว่าเอาพอได้ชื่ออ่าน้ำหรือว่าเกลือไปเด็กเป็นนัวเนาะโอเค
โดย สาธุ
โดยโดยโดยอยู่ดีไม่แห้งลุงกับป้าเช้าไวๆเด้อป้าเด้อ
อ่า
เออเอาโอเคโอเค
เอาลุงน้อยก็ขอบใจเจ้าอาขอบใจเด้อบ่าวจิตเด้อสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเออนอนหลับให้ได้หมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเออไปบ่อยครับมาบ่อยของคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อบ่าวจิตเด้อมันยืนมันยืน
<laughs> โดยโดย โดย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 สาธุสาธุคือกันเช่นกันเด้อ
โดย โดย
อ่ะสบายดีเลยเด้ออ่ะสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
ไปพี่น้องเอ้ย ไป โตเอาลูกมันขยันต่อไปลุง
โดย
เนาะ อ่ะอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะพ่อพี่น้องขอให้ เอฟ ซี อ่าทุกๆท่านอยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนเนาะขอให้ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง